ข่าวดีสำหรับนายหน้าประกันวินาศภัยที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ และคนที่สนใจความรู้ด้านประกันวินาศภัย วันนี้ดรดนัยอุไรรัตน์หรืออาจารย์แดงของครูเอ ได้เปิดตัวโรงเรียนผู้นำออนทัวร์ทั่วประเทศ เปิดสอนหลักสูตรประกันวินาศภัยเชิงลึก และการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แบบจับมือทำถึงที่ ใครอยู่จังหวัดไหน เตรียมตัว เตรียมคนให้พร้อม เรียนได้ทั้งคนที่มีบัตรนายหน้าแล้ว และยังไม่มีขอแค่มีใจ หลักสูตรพิเศษเรียนด้วยกัน สอง วันเต็ม พร้อมรับประกาศนียบัตร และเรียนต่อเนื่องทางออนไลน์ ครูเอเป็นคนหนึ่งที่เคยได้รับโอกาสจากโรงเรียนผู้นำรุ่นหนึ่ง วันนี้ยินดีส่งต่อโอกาสนี้ให้กับทุกคนที่ตั้งใจจริงและอยากสำเร็จ โดยครูเอ๋วัชราวลีและพี่เอก พร้อมดูแลเป็นพี่เลี้ยง สนใจร่วมทีมอาจารย์แดง ติดต่อครูเอ๋วัชราวลีด่วน รับจำนวนจำกัด